สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ สิมาเปิดราคางัวครับ เป็นงัวท้องหนึ่งโต แล้วก็แม่แยกลูกอีกหนึ่งโตครับ มาเบิ่งงัวท้องไซส์ใหญ่ซะก่อนครับ ตัวนี้ลูกสองคาท้องนะครับเด้อ แม่สูง 138 เกือบแตะ 140 ครับพี่น้องครับ ไซส์ใหญ่แน่ครับตัวนี้ครับ หนังหนา อ่างลึกครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ แข้งขาประกันให้ครับ ท้อง 9 เดือนนะครับ นี่ครับ เอกสารครับ ได้มาส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ชิ้นส่วนครับ เพิ่นนับไว้ 9 เดือนพอดีครับ อันนี้หลานเอาไปถิ่มใส่ไฟครับ ได้มาส่ำนี้ครับ ชิ้นส่วนครับ สมกับพ่อซุปเปอร์แมนครับ เพิ่นไล่ไว้ได้ 9 เดือนครับพี่น้องครับ ก็นมไข่ก็สิแม่นความเพิ่นนะครับ นี่ครับ นมไข่เหรอครับ เต้าไข่เลยครับ โอ้ ลำโตยาวแฮงครับตัวนี้ครับ ลำโตยาวหนังหนาครับ เปิดไว้ 32,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลคือเก่าครับ สโลแกนครับ 200 โลนะครับเด้อ แข้งขาประกันให้ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ยังแต่สิออกครับพี่น้องครับ สูง 138 ไปหา 140 ครับ ลูกสองคาท้องครับเพิ่นว่าครับ งัวซาวบ้านนี่นะครับ นี่ครับ หลานเอาไปถิ่มใส่ไฟนะครับ เอกสารครับ สมกับพ่อซุปเปอร์แมนครับ 9 เดือนเต็มครับ 9 เดือนนิดๆ แล้วล่ะครับนี่ครับ เพราะว่านมไข่ใหญ่แล้วครับ เริ่มเต้าใหญ่แล้วครับ โอ้ย ลำโตยาวๆ แม่ใหญ่ๆ หนาๆ จังซี่ครับ 32,000 พี่น้องเอ้ยครับ ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้ครับพี่น้องครับ ข้อลายตามภาพครับ นี่ครับ แข้งขาครับ ใหญ่หนาลึกครับ เพิ่นให้ลูกหนาหนาครับ ลูกชายเพิ่นครับ บางหันครับ ลูกชายเพิ่นบ่ได้ขายครับ เพิ่นไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ ลูกชายเพิ่นครับ โคนหางใหญ่นะครับเด้อ งัวอ่างดีแฮงครับ โอ้ ลำโตยาวแฮงครับนี่ครับ นี่ครับ ลำโตยาวแฮง หน้าหวานๆ ครับ หน้าสวยนะครับ งัวตัวนี้ครับ หน้าสวยครับ แข้งขาครับ เล็บครับ นมกะสี่เต้าอยู่ครับ เบิ่งครับ โอ้ ใหญ่อยู่นะครับ ตัวจริงครับ บ่ขี้ร้ายครับ งัวตัวนี้ครับ เอาไปไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ แม่คอกแม่หลักได้ครับ นมสี่เต้าครับ เลี้ยงลูกง่ายๆ ครับ แม่นี่ครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ สมพ่อซุปเปอร์แมนครับ เพศดำสนิทครับ โอ้ นมไข่ใหญ่นะครับ นมครับ นมเป็นเต้าแล้วครับ โคนหางใหญ่เงาหางใหญ่ครับนี่ครับ พิกัดกอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของว่าบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับโทรมาทักมาครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ เรียบงามครับงวดตัวนี้ครับนาคาติดโบสครับ โอ้ลำยาวแห้งครับ ลำยาวอ่างดีขนเรียบครับ ขนเรียบ ตัวท้องให้เรียบร้อยครับยังแต่สิออกครับหัวจอแล้วครับพี่น้องครับ ยังอีกบ่โดนครับเพราะว่านมกับไข่แล้วครับ เจ้าของเพิ่นว่าได้9 เดือนแล้วครับ ก็สิแม่นความเพิ่นแหละครับเพราะว่านมเริ่มไข่แล้วครับ ส่งฟรี200 โลครับแม่นี่ครับ ท้อง9 เดือนครับ 32,000ครับ โอ้งามงามครับพี่น้องครับ มักเพิ่นหนาแล้วก็ยาวครับ แล้วก็ท้องใกล้คลอดน้ำครับ32ครับถือว่าถูกครับช่วงนี้ครับงัวครับ โตแรกผ่านไปครับมาเบิ่งแม่แยกลูกบัดนี้ครับ แม่แยกลูกครับเปิดไว้16,000ครับพี่น้องครับสูง135ครับ มือแรงนะครับสีสมไห้ครับสมก็พอเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับเพราะว่ามันขึ้นแล้วครับช่วงเช้ามืดครับ บ่สมมือแรงก็สีสมให้มืออื่นเช้าครับเพราะว่าน้ำเมือกยังออกอยู่ครับนี่ครับ ขึ้นแห้งครับขึ้นแห้งครับ ตัวนี้ก็บ่ขี้ลายครับพี่น้องครับ 16,000ครับ เท่าไปน้ำกันลดได้ครับ เอาน้ำ14,000ครับเท่าไปน้ำกันครับ14,000นี่เอาไปน้ำกันก็แม่นี่แล้วครับ มาเลี้ยงสมไห้ครับเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับ ไปละไป 16,000ครับตัวนี้ครับสูง135ครับ ขึ้นแล้วพี่น้องเพศบวมแห้งแล้ว น้ำเมืองยังๆครับ นมซีเต้าครับ เล่มยาดีแห้งครับ เอามืดมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอแดดแป๊บนึงครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับมักตัวใดครับตัวนี้16,000ครับผสมให้ตอนแรงครับก็พอเอสเอสมัมมี่ครับ แม่แยกลูกครับนมไข่บนหยังนะครับไข่แยกลูกครับ สูง135ครับตัวนี้ครับ เล่มยาดีแห้งครับนิสัยดีเชื่องดีครับ 16,000ครับ ถ้าไปนำกันเอานำ 14,000ครับ ขึ้นรถไปนำกันเลยครับ กับแม่นี่ครับ เอามักตัวใดสนใจตัวใดก็โทรหาบ่าวตึงครับ ทักหาได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ส่งฟรี200 โลครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม